ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับเช้านี้นะครับทาง ซี อี โอ มีการออกบทวิเคราะห์รายเดือนนะครับหัวข้อหลักเนี่ยก็คือจะเป็นจริงๆเป็นธีมที่เรา เล่นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็คือการขยายวงกว้างของการเติบโตกำไรแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องระวังนะครับในครึ่งหลังของปีนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับจะมีความเสี่ยงหลายๆประการนะครับที่เราต้องเตรียมตัวไว้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอไปดูภาวะตลาดในเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนพฤษภาคมนะฮะก็ ต้องบอกว่าตลาดคลายความกังวลไปในสามด้านหลักๆนะครับก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยปรับขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ก็ปรับขึ้นมาแถวๆประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับสามด้านนี้ก็คือว่าด้านแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามระหว่าง อิสราเอลนะครับกับอิหร่าน นะครับก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีแรงจูงใจนะครับที่จะทำให้สงครามเนี่ยมันเป็นสงครามเต็มรูปแบบขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งอิหร่านเองนะครับแล้วก็อีกสองเรื่องนะครับอันแรกเนี่ยก็คือตลาดเนี่ย จับตามองนะครับการประกาศผลประกอบการของ NVIDIA นะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่ง NVIDIA ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดันหุ้นเทคนะครับแล้วก็หุ้นสหรัฐให้มันขึ้นมาเยอะนะครับตลาดก็เลยมีความกังวลเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็คลี่คลายไปได้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในสหรัฐนะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกเรื่องของบอนด์ยิลด์นะครับตลาดก็ยังกังวลอยู่นะครับแต่ว่าก็คลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไล่ไปทีละประเด็นนะครับเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับ NVIDIA นะครับเกี่ยวกับ Investment Theme นะครับ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ นะครับก็ต้องบอกว่า ออกมานะครับคลี่คลายลงไปนะครับ NVIDIA ประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดทั้งในแง่ของยอดขายและก็กำไรนะครับแล้วก็มีการปรับ เรื่องของ Outlook นะครับ ในไตรมาสสองขึ้นมาในระดับที่สูงกว่าที่ตลาดทำไว้ นะครับ จะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เรื่องของการปรับขึ้นของหุ้นเทคนะครับในรอบนี้นะครับตั้งแต่ประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย มันเริ่มจาก generative เอ ไอ นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะต้องบอกว่าเป็น breakthrough technology จริงๆนะครับที่ breakthrough เนี่ยก็คือมันเป็นการทำให้คอมพิวเตอร์นะครับมาคุยกับคนนะครับด้วยภาษามนุษย์นะครับแล้วก็ด้วยภาษาที่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีศักยภาพนะครับในแง่ของการเอาไปใช้ในวงกว้างนะครับได้มากเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีปัจจัยนะครับที่ยังต้องระวังอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการเอาไปใช้งานนะครับวันนี้ต้องบอกว่ายังค่อนข้างอยู่ใน early stage มากๆนะครับเรายังไม่มีความชัดเจนนะครับว่า revenue model ของบริษัทในกลุ่ม เอ ไอ นะครับขนาดตลาดโดยรวมนะครับหรือว่าระยะเวลาความเร็วในการ adopt ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะไปได้เร็วแค่ไหนนะครับในขณะที่ราคาหุ้นก็สะท้อนไปเยอะพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามข้อสรุปในหน้านี้นะครับจะเป็นสอง bullet ข้างล่างนะครับคือเราคิดว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างน้อยใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับบริษัทต้นต้นน้ำนะครับที่อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ เนี่ยจะเห็นการเติบโตที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น Computer Chips นะครับอย่าง NVIDIA นะครับ Data Center หรือบริษัทที่ผลิตไฟนะครับป้อนให้กับ Data Center พวกนี้นะครับถามว่าทำไมนะครับเหตุผลก็คือว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่มี potential มีศักยภาพสูงมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมีจุดอ่อนนะครับที่ต้องเข้าไปแก้ไขแล้วก็พัฒนานะครับแล้วก็บริษัทต้นน้ำพวกนี้นะครับจะได้ประโยชน์นะครับจากการพัฒนาตรงนี้นะครับสิ่งต้องพัฒนาอีกสองอย่างนะครับชัดๆเนี่ยก็คือเรื่องของความถูกต้องของเนื้อหานะครับวันนี้ต้องบอกว่า เอ ไอ ทั้งหลายนะครับรวมทั้ง ChatGPT ด้วยเนี่ยยังไม่ aware นะครับเวลาที่ตอบคำตอบผิดๆอะไรออกมาเนี่ยยังไม่รู้ตัวว่าตอบผิดนะครับแล้วก็บางทีก็ด้นคำตอบนะครับที่เรียกว่าปั้นขึ้นมาเองเลยนะครับอันนี้ต้องเข้าไปแก้ปัญหาพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการจะไปใช้ในวงกว้างจริงๆนะครับอย่างเช่นใช้ในวงการ engineering การแพทย์นะครับหรือ manufacturing เนี่ยมันต้องการโมเดลนะครับที่สามารถจำลอง physical world นะครับได้อย่างเหมือนจริงนะครับอันนี้ก็ต้องการพัฒนามากขึ้นนะครับก็จะตามมาด้วยของ การพัฒนาตัวชิปเองนะครับแล้วก็ธุรกิจต้นน้ำอื่นๆนะครับ อันนี้ผมโชว์ให้ดูนะครับกราฟทางด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็น semiconductor cycle นะครับต้องบอกว่ามันเข้าสู่ขาขึ้นเนี่ยมา เป็นไตรมาสที่สามแล้วนะครับปกติมันจะยาวประมาณสักสิบไตรมาสแล้วก็รอบนี้เองเนี่ยมันจะมีเรื่อง เอ ไอ นะครับเข้ามาหนุนนะครับมันอาจจะยาวขึ้นกว่าปกติได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับตารางเนี่ยจะเห็นว่าการประมาณการของแบงก์อเมริกานะครับในแง่ของการเติบโต Data Center นะครับ ใน ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยน่าจะโตต่อปีประมาณแถวๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของไฟฟ้านะครับที่ปกติเป็น utility ที่ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตการใช้ไฟในสหรัฐเนี่ย ต่ำมากนะครับประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอมี Data Center ตรงนี้เข้ามานะครับจะเติบโตเกือบเท่าตัวนะครับจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่รวมพวก electric vehicle นะครับแล้วก็การใช้งานอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่า เรื่องของการผลิตไฟฟ้าในสหรัฐเนี่ยจะเป็นตัวที่เติบโตดีเช่นเดียวกันนะครับในระยะถัดไปนะ ถัดไปนะครับโอเค เราเห็นหุ้น tech นะครับส่วนหนึ่งก็ผลักดันด้วย Theme เอ ไอ นะครับขึ้นมาเยอะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นในส่วนอื่นของตลาดนะครับแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็กำไรใน sector อื่นๆเนี่ย แล้วก็ region อื่นๆนอกสหรัฐเนี่ยนะครับมันก็เริ่มขยายวงนะครับมีโมเมนตัมที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับในแต่ละ region หรือประเทศหลักๆนะครับ อันแรกเนี่ยภาพที่เปลี่ยนแปลงชัดนะครับก็จะเป็นในกลุ่มยูโรโซนนะครับประเทศที่ใช้ค่าเงินยูโรนะครับกราฟทางด้านขวาบนเนี่ยจะเป็นประมาณการ จี ดี พี ของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนแรกเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับลดประมาณการลงมาตลอดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบยุโรปกับสหรัฐนะครับยุโรปเนี่ยจะไม่มีแรงหนุนนะครับจากเรื่องของความมั่งคั่ง wealth effect ราคาบ้านราคาหุ้นพวกนี้นะครับช่วยไม่เยอะนะครับแล้วก็เรื่องของการกระตุ้นนโยบายการคลังเนี่ยก็น้อยกว่าสหรัฐเยอะนะครับพอไปเจอเงินเฟ้อระดับสูงนะครับคนก็กำลังซื้อลดลงนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเงินเฟ้อของยุโรปลงมาเร็วนะครับวันนี้ลงมาต่ำกว่าการเติบโตของค่าจ้างแรงงานแล้วนะครับทำให้กำลังซื้อของคนเนี่ยกลับมาแล้วเริ่มมีการปรับประมาณการขึ้นแล้วนะครับ อันถัดไปนะครับที่เห็นชัดก็คือ emerging market ex China นะครับหรือว่า emerging market ที่ไม่รวมประเทศจีนนะครับหลักๆก็จะมีสามประเทศนะครับรวมกันคิดเป็นประมาณเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม ex China นะครับก็คือ Korea ไต้หวันนะครับแล้วก็อินเดียนะครับที่เอเชียเหนือก่อนนะครับเกาหลีกับไต้หวันเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งสามประเทศนะครับให้ดูกราฟทางด้านขวาล่างนะครับเป็นการปรับประมาณการ จี ดี พี ของปีนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นขาขึ้นแล้วก็ชัดเจนกว่ายุโรปซะอีกนะครับ หลักๆเนี่ยของเอเชียเหนือนะครับ Korea กับไต้หวันเนี่ยจะสนับสนุนโดย การส่งออกพวกกลุ่ม High Technology นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ Semiconductor Cycle ด้วยนะครับส่วนอินเดียเนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริโภคนะครับอุปสงค์ในประเทศที่แข็งแรงมากนะครับแล้วในสามประเทศนี้ที่โดดเด่นมากๆนะครับก็จะมีไต้หวันนะครับต้องบอกว่า quarter ล่าสุดเนี่ย โตถึงประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับอันนี้ถือว่าแรงมากนะครับสำหรับตลาดที่ค่อนข้าง mature พอสมควรแล้วแล้วก็อินเดียนะครับมีการปรับประมาณการ มีการปรับตัว จี ดี พี นะครับที่ทางการเขาประกาศนะครับสำหรับ fiscal year ที่สิ้นสุดมีนาคมเนี่ย ขึ้นมาเป็นล่าสุดเป็น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าแข็งแรงจริงๆนะครับ ถัดไปนะครับ China นะครับ ขอแถมขอแถมอินเดียนิดนึงนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าโมดีเนี่ยน่าจะชนะการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็น่าจะดำเนินนโยบายที่เอื้อต่อเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็เห็นเมื่อวานเนี่ยหุ้นอินเดียก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้น โดยสรุปนะครับก็ emerging market ex China เนี่ยยังดูดีนะครับส่วน China นะครับก็ต้องบอกว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะครับดูดีกว่าคาด แล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยอาจจะมีแรงหนุนมาจากเรื่องของการกระตุ้นภาคอสังหาลักษณะเฉพาะจุดนะครับเป็น targeted policy นะครับแต่ประเด็นของเราก็คือว่า policy พวกนี้นะครับไม่เพียงพอ นะครับปัญหา ภาคอสังหาของจีนนะครับกับหนี้ของ local government เนี่ยมันใหญ่มากนะครับมันต้องการนโยบายขนาดใหญ่มากๆซึ่งเราเชื่อว่าทางการจีนจะไม่ทำใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขามีข้อจำกัดนะครับในแง่ policy space นะครับนะครับแล้วก็ในแง่ของการทำมากเกินไปเนี่ยอาจจะกระทบกับค่าเงินหยวนได้แรงนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าปัญหาของจีนเนี่ยจะคงอยู่ไปอีกหลายปีนะครับสุดท้ายคือญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยภาพดีมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเราก็เชื่อว่าใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยจะเติบโตสูงกว่าศักยภาพอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจัยหนุนหลักๆจะเป็นเรื่องของ ค่าเงินเยนที่อ่อนลงมานะครับช่วยภาคส่งออกมากๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายการเงินถึงแม้จะเริ่มมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะปรับช้านะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยยังอยู่ระดับค่อนข้างต่ำมากเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวช่วยแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับเพราะว่านโยบายการเงินของญี่ปุ่นเนี่ยต้องถือว่า extreme มากนะครับดอกเบี้ยปรับขึ้นมาแล้วยังใกล้ๆศูนย์อยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นนะครับหรือว่าค่าเงินมันอ่อนเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะต้องมีการเร่งการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็จะกระทบเศรษฐกิจได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นพูดถึงภาพเศรษฐกิจนะครับทีนี้เราไปดูภาพของกำไรนิดหนึ่งนะครับ โอเค สไลด์ไม่ขยับอ่าเดี๋ยวผมพูดไปก่อนนะครับ ภาพของกำไรนะครับอ่าโอเคมาแล้วครับภาพของกำไรเนี่ยก็คือว่าถ้าเราดู earning revision ratio นะครับในแต่ละ sector ของหุ้นทั่วโลกนะครับ earning revision ratio ก็คือสัดส่วนของ หุ้นที่ปรับประมาณการขึ้นเทียบกับปรับประมาณการลงนะครับใน sector นั้นๆเนี่ยสัดส่วนของ earning revision ratio ที่เป็นบวกนะครับ ในจำนวน sector ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้จะ กินนะครับหรือกินสัดส่วนเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับต้องบอกว่ามันสูงที่สุดนะครับในรอบสามปีกว่าๆเลยนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นอีกอีกมุมหนึ่งนะครับว่าการเติบโตกำไรเนี่ยก็ขยายวงกว้างออกไปในหลาย sector มากขึ้นนะครับ มันก็จะขอมาสรุปตรงนี้ก่อนนะครับว่านัยสำคัญต่อการลงทุนคืออะไรนะครับมีสามข้อนะครับข้อแรกก็คือ หุ้นทั่วโลกนะครับยังน่าลงทุนนะครับเราแนะนำให้ลงทุนเต็มอัตราถ้าใครยังลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์อยู่นะครับก็ทยอยสะสมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันที่สองนะครับก็คือเรา overweight นะครับ emerging market ex China นะครับอันที่สามนะครับเรา underweight หุ้น China นะครับแล้วก็คนที่มีเยอะมากเกินไปนะครับก็คือมีน้ำหนักหุ้นจีนเนี่ยเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นโลกไปมากๆเนี่ยให้ใช้โอกาสตอนนี้นะครับที่หุ้นจีนมันปรับขึ้นมาเนี่ยค่อยๆทยอยลดนะครับ ถัดไปนะครับจะเริ่มเกี่ยวกับตลาดตราสารหนี้นะครับก็คือทิศทางนโยบายการเงินนะครับต้องบอกว่า สหรัฐตลาดก็จะกังวลเยอะนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันลงมาค่อนข้างช้านะครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยที่หลายคนคาดหวังเนี่ยมันไม่มาสักทีแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับใน develop market เหมือนกันเนี่ยในยุโรปนะครับการลดดอกเบี้ยจะเริ่มเร่งตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นเป็นต้นไปนะครับจริงๆยุโรปเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยมาแล้วนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ก็ลดแล้วนะครับสวีเดนก็ลดแล้วแต่ว่าในเดือนนี้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เลยนะครับเราเชื่อว่า European Central Bank เนี่ยน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ European Central Bank ก็จะดูแลยูโรโซนทั้งหมดนะครับก็จะมีขนาดตลาดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ถัดไปนะครับอาจจะตามมาด้วยทาง ยู เค นะครับแล้วก็ยุโรปรวมกันนะครับยูโรโซนบวก ยู เค เนี่ยจะคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ global bond index นะครับของสหรัฐเนี่ยจะเป็นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวที่ช่วย คุมตัว bond yield นะครับไม่ให้มันเด้งได้แรงเกินไปนะครับถึงแม้สหรัฐเนี่ยจะมีแรงกดดันให้ bond yield มันขึ้นได้อยู่นะครับมันด้วยภาวะที่ bond yield วันนี้ต้องถือว่าระดับเนี่ยน่าสนใจมากนะครับแล้วก็เราจะเริ่มเห็นการลดดอกเบี้ยนะครับในยุโรปนะครับมันเราก็ยังคงคำแนะนำนะครับให้ overweight นะครับตราสารหนี้คุณภาพสูงทั่วโลกนะครับกราฟด้านขวามือก็แสดงให้เห็นนะครับว่าที่ European Central Bank จะลดดอกเบี้ยได้ครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าเงินเฟ้อของเขาเส้นสีน้ำเงินนะครับมันลงมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ ไปดูค่าเงินกันนิดนึงนะครับ ค่าเงินเนี่ยต้องบอกว่า เราเชื่อว่าดอลลาร์ น่าจะ peak ไปแล้วนะครับถ้าเรามองว่าระดับ peak เนี่ยคือ dollar index ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่านะครับที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง peak ไปแล้วเพราะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยต้องบอกเป็นช่วงที่ peak ของเศรษฐกิจสหรัฐ มากเหมือนกันนะครับคือว่าการเติบโตเศรษฐกิจก็ดีนะครับแล้วก็เงินเฟ้อก็แรงปรับดอกเบี้ยขึ้นก็แรงมากนะครับก็เลยทำให้ค่าเงินเนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ อย่างไรก็ตามเราคิดว่าโอกาสที่ค่าเงินดอลลาร์มันจะปรับขึ้นไปแรงมากๆเนี่ยน่าจะน้อยลงเยอะนะครับอย่างแรกคือ เรื่องของเศรษฐกิจไม่ได้ peak ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ gap นะครับของการเติบโตเศรษฐกิจถึงแม้สหรัฐเทียบกับ develop market ด้วยกันเนี่ยจะดูดีที่สุดแต่ส่วนต่างเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับมันจะแคบลงมาเรื่อยๆนะครับงั้นแรงหนุนของเงินดอลลาร์เทียบกับอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเหมือนเดิม นะครับแล้วก็กราฟขวามือที่ผมโชว์เนี่ยจะเป็น valuation นะครับในมุมของ effective exchange rate นะครับเทียบกับหลายๆสกุลนะครับ สหรัฐเทียบกับหลายๆสกุลนะครับจะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างจะค่อนข้างตึงมากแล้ว นะครับทีนี้ถามว่าค่าเงินดอลลาร์มันจะอ่อนเร็วๆไหมเราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า high for longer นะครับสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยช้ากว่าที่อื่นเพราะเศรษฐกิจยังค่อนข้างดีเงินเฟ้อลงช้ามันส่วนต่างดอกเบี้ยกับที่อื่นเนี่ยมันยังกว้างอยู่ก็จะเป็นตัวช่วยพยุงนะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐไว้ไม่ให้มันลงมาแรงๆนะครับทีนี้ก็จะตามมาถึงนะครับว่านัยสำคัญต่อ emerging นะครับหรือว่า emerging market ex China ที่เราชอบอยู่เนี่ยนะครับ ปกติต้องบอกว่า emerging market เนี่ยหุ้นจะได้ประโยชน์ช่วงที่สหรัฐมีการลดดอกเบี้ยเพราะว่าค่าเงินสหรัฐจะลงแรงพอสมควรแล้วก็เป็นตัวหนุนหนุนค่าเงินนะครับใน emerging market ให้ขึ้นมาแต่รอบนี้นะครับเราไม่คาดหวังสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่อนลงแรงๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็ไม่ได้กังวลมากนะครับ กับค่าเงินใน emerging market นะครับหลายคนจะกังวลนะครับไปเทียบกับสิบปีที่ผ่านมานะครับว่าค่าเงินใน emerging market เนี่ยเวลาที่ bond yield สหรัฐมันมีความผันผวนหรือว่าค่าเงินสหรัฐมันมีแข็งในบางช่วงเนี่ยมันจะมีเงินทุนไหลออกจาก emerging market นะครับผมก็เลยจะแสดงตรงนี้ให้เห็นนะครับว่าจริงๆ emerging market เนี่ยมันมีการพัฒนาการมาเป็นลำดับนะครับแล้วก็สิบปีผ่านไปเนี่ยสถานะมันดีขึ้นเยอะนะครับถ้าจำกันได้นะครับสิบปีก่อนเนี่ยมีคนพูดถึง Fragile Five นะครับก็คือ emerging market country ที่ค่าเงินเนี่ยผันผวนมากๆนะครับเวลามี capital flow แรงๆนะครับอย่างเช่น ตุรกีนะครับบราซิลอินเดียเซาท์แอฟริกาแล้วก็อินโดนีเซียนะครับตอนนี้คนแทบจะเลิกพูดตรงนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่า หลายๆประเทศก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะครับแต่ว่ามีการปรับตัวเรื่องของการจัดการกับ capital flow เนี่ยมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้นโยบายการเงินนะครับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับเรื่องของการพยายามรักษาดุลระหว่างประเทศให้มัน สมดุลนะครับไม่ไม่ขาดดุลมากเกินไปนะครับแล้วก็ตัวอย่างที่ดีมากเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอินเดียนะครับค่าเงินรูปีของอินเดียเนี่ยในช่วงประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็น emerging market ก็จริงนะครับแล้วก็ bond yield ในสหรัฐก็พุ่งขึ้นแรงในบางช่วงนะครับแต่ว่าค่าเงินอินเดียเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับ emerging market currency นะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้จะบอกนะครับว่า อย่าไปลงจะไปอย่าไปกลัวกับการลงทุนในตราสารหนี้มากเกินไปเพียงเพราะว่าสหรัฐเขา ยังมี ความเหวี่ยงของ bond yield แล้วก็ยังมีความแข็งแรงทางเศรษฐกิจแล้วก็ ยังมีความกังวลเรื่องว่าดอกเบี้ยการลดดอกเบี้ยครั้งแรกมันจะมาจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดู indicator ต่างๆแล้วเนี่ยถึงแม้สหรัฐจะแข็งแรงก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีการลดความร้อนแรงมีการชะลอตัวลงมาในเกือบทุกๆด้านเลยนะครับผมไล่ทีละอันนะครับมีทั้งหมดสี่ชาร์ต ชาร์ตแรกซ้ายมือนะครับก็คือเงินเฟ้อในไตรมาสแรกนะครับเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามแท่งสีส้มนะครับอาจจะค่อนข้างร้อนแรงหน่อยนะครับแต่ว่าเดือนสี่เนี่ยเริ่มชะลอลงมาเราก็เชื่อว่าเดือนถัดไปเนี่ยจะค่อยๆชะลอลงมาได้นะครับ อันที่สองขวามือนะครับเป็นเรื่องของตลาดแรงงานนะครับอาจจะร้อนแรงก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ข้อมูลที่ค่อนข้างมีความเร็วสูงนะครับเป็นเส้นสีส้มนะครับจะเป็น job opening ของภาคเอกชนนะครับมีตัวเลขล่าสุดนะครับค่อนข้างเร็วๆนี้เลยนะครับยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับจะเห็นว่ามันค่อยๆมีการลดความร้อนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับ ถัดไปนะครับกราฟด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของนโยบายการคลังของสหรัฐนะครับต้องบอกว่าในปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจร้อนแรงนะครับเพราะว่ามีนโยบายต่างๆนะครับอย่างเช่น ไอ อาร์ เอ นะครับ Inflation Reduction Act นะครับกระตุ้นการลงทุนเพื่อลดเงินเฟ้อนะครับก็มีการลงทุนเอกชนเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของ Chips Act นะครับกระตุ้นเรื่องเกี่ยวกับ Semiconductor นะครับแต่ว่าเห็นว่าแรงกระตุ้นวันนี้ก็ยังมีอยู่ระดับหนึ่งนะครับยังช่วยหนุนเศรษฐกิจนะครับถ้าเราดูในไตรมาสล่าสุดแต่ว่ามันจะร้อนแรงน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับสี่ไตรมาสของปีที่แล้วเนี่ยพอสมควรเลย สุดท้ายนะครับกราฟด้านขวาเนี่ยคนติดตามเยอะช่วงหลังนะครับจะเป็น จี ดี พี tracking นะครับด้วยตัวเลข real time ที่ออกมานะครับว่า จี ดี พี ไตรมาสสองสหรัฐเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ตอนแรกเนี่ย ตัวโมเดลนี้นะครับของ Atlanta Fed เนี่ยมันประเมินไว้ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับล่าสุดเนี่ยมันย่อลงมาเหลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะแสดงให้เห็นนะครับถึงความร้อนแรงที่ลดลงมาพอสมควรเลยนะครับ มันก็สรุปนะครับว่าอย่าไปกลัวการลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ถึงแม้อาจจะมีความผันผวนในแง่ของยิวบ้างในสหรัฐนะครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมัน ดำเนินมาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ความเสี่ยงที่สำคัญนะครับในครึ่งปีหลังนะครับจะเป็นการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับแล้วก็ นโยบายที่จะเป็นความเสี่ยงสูงสุดต่อตลาดนะครับเราคิดว่า นโยบายเกี่ยวกับเทรดนะครับถ้าเกิดว่าทรัมป์ชนะแล้วก็ดำเนินนโยบายในการเก็บภาษีนำเข้าจากจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะกระทบตลาดได้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะกระทบทั้งตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นจีนแล้วก็กระทบผ่านตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะค่าเงินหยวน แต่ถ้าค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนลงไปนะครับมันอาจจะลากค่าเงินในเอเชียลงไปด้วย นะครับโดยเฉพาะในเอเชียเหนือนะครับอย่างเช่นไต้หวันเกาหลีนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่เราชอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนอย่างหนึ่งเนี่ยถึงแม้เราจะ ไม่ได้เชื่อนะครับว่าเป็นเป็นกรณีฐานสำหรับการเก็บภาษีนำเข้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ต้องเผื่อเตรียมการไว้นะครับถ้าเกิดกรณีนั้นเนี่ยตลาดที่จะทนทานที่สุดนะครับจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐ เหมือนเราเลยใช้วิธีเรียกว่าบาร์เบลนะครับเราก็ overweight ตัวที่จะมีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงสุดด้วยส่วนสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงสุดใน base case นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีเลวร้ายขึ้นมาเนี่ยมันจะทนทานที่สุดนะครับเราก็เลย overweight ทั้ง emerging market ex China นะครับแล้วก็ overweight หุ้นสหรัฐด้วยนะครับในส่วนของค่าเงินนะครับเราก็จะชอบค่าเงินดอลลาร์เป็นพิเศษนะครับในครึ่งปีหลัง นะครับเพราะว่าถ้าเกิดความเสี่ยงตรงนี้นะครับตลาดจะ เข้าสู่ค่าเงินที่ปลอดภัยนะครับเป็น safe haven ก็คือดอลลาร์นะครับแล้วก็มันโชว์เกือบทุกครั้งนะครับรวมทั้งแม้กระทั่งในช่วงปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับที่โชว์ในกราฟหน้านี้นะครับว่า ถึงแม้จะเป็นนโยบาย ที่เป็นความเสี่ยงที่เกิดจากสหรัฐเองเนี่ยแต่กลายเป็นว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับมันจะแข็งขึ้นนะครับเวลาที่คนกลัวเกี่ยวกับเรื่อง trade war นะครับสุดท้ายนะครับก็คือเกี่ยวกับ เรื่องของตราสารหนี้นะครับถ้านโยบาย ที่ออกมานะครับในแง่ของการคลัง ทำให้เกิดการขาดดุลเพิ่มขึ้นเนี่ย bond yield มันอาจจะเด้งขึ้นได้เพราะฉะนั้นเรายังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าลงทุนในบอนด์ นะครับตราสารหนี้เนี่ยอายุตราสารไม่ควรยาวเกินไปแล้วก็เน้นเป็น income นะครับไม่เน้น capital gain นะครับเน้นตัวที่มันให้ income เยอะๆแล้วก็เป็น income ที่เกิดจากตราสารหนี้เอกชนที่ต้องทนทานนะครับบริษัทที่ทนทานต่อภาวะดอกเบี้ยสูงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมการนะครับรับเรื่องของ ยู เอส election นะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้ผมขอแตะเรื่องทองคำนิดนึงนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเรามีน้ำหนัก underweight ในทองคำ นะครับเราลดจาก neutral เป็น underweight นะครับล่าสุดเมื่อประมาณราคาทองคำประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ครับมุมมองนี้เราไม่เปลี่ยน นะครับหลักๆเนี่ยเราไม่ได้มีมุมมองที่เป็นลบกับทองนะครับแต่เราคิดว่าทองมันไม่มีรายได้นะครับวันนี้ทั้งเงินสดแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยให้ดอกเบี้ยที่สูงมากแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในหุ้นก็มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกันเราเลยเอาสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับไป finance อ่า finance เอาเอาทองเนี่ยไป finance สินทรัพย์ เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นบอนด์หรือว่าหุ้นนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าโมเดลของเราก็ตอนแรกเราประเมินราคาทองที่ยุติธรรมเนี่ยประมาณสัก สองพันสองร้อย กว่าๆนะครับวันนี้มันก็ขึ้นมาประมาณ สองพันสามร้อย กว่าๆแล้วนะครับบางช่วงเนี่ยขึ้นไปถึง สองพันสี่ร้อย นะครับ ต้องบอกว่ายอมรับจริงๆนะครับว่าโมเดลของเราเนี่ยมันไม่ได้ capture demand สองอย่างครับมันอาจจะอิงกับเรื่องดอกเบี้ยนะครับกับค่าเงินดอลลาร์ นะครับเราก็เลยใส่ ปัจจัยเพิ่มเติมเข้าไปในโมเดลนะครับให้มันให้มันดีมากขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ consumption demand นะครับโดยเฉพาะจากจีนนะครับที่มาเยอะในช่วงหลังแล้วก็ demand จาก central bank นะครับในการซื้อทองคำนะครับแต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย upside ก็เพิ่มขึ้นมาไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับก็คือตกประมาณสักแถวๆไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ที่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากเนี่ยต้องบอกว่า demand ที่เข้ามาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างเช่น consumer ของจีนเนี่ย เขามีความต้องการโดยธรรมชาตินะครับในแง่ของช่วงตรุษจีนก็อาจจะมีการซื้อทองนะครับแล้วก็ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหุ้นก็ลงไม่ได้ก็อาจจะมาซื้อทองแทนนะครับแต่ว่า เขาจะ sensitive กับราคาเหมือนกันนะครับพอราคามันเริ่มขึ้นไปเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ซื้อทองเยอะเหมือนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันก็เป็นที่มาว่าโมเดลเราเนี่ยให้ราคาทองคำนะครับในปลายปีนี้แค่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับก็เราคิดว่าเอาเงินส่วนที่ลงทุนทองเนี่ยไปลงทุนใน หุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนที่ชัดเจนกว่าจะดีกว่านะครับ ทั้งหมดก็เป็น เนื้อหาทั้งหมดของวันนี้นะครับแล้วเราก็พบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับเวลาเดิมนะครับขอบคุณครับ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย เค เค พี Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile